ฮาลาบาลา หนังอะไรวะเนี่ย คือหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่มีกระแสทางด้านวิจารณ์ในแง่ลบเยอะมากเลยนะครับ คือมันขึ้นอันดับหนึ่ง Netflix ก็จริงนะ ซึ่งผมก็เล็งไว้แล้วเออผมจะดูนะ แต่พอไปเจอตามเพจต่างๆเนี่ย รีวิวแบบติดลบหมดเลย อย่าดูเลย เสียเวลา หนีไป หนีไป คือมันแทบจะเม้นในทางลบๆหมดเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมไม่ดูก็ได้นะ เพราะเวลามันแบบเรามีจำกัดอะเนาะ พอได้ดูชื่อผู้กำกับ อ้าว นี่คือคุณเอกสิทธิ์ไทยรัฐนี่ ไม่เป็นหนังที่ผมชอบหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม เกมสยอง พี่น้อยวงพลูเล่น โอ้โห อย่างมัน อย่างหนุก อย่างตื่นเต้น โฮมสเตย์ ภาพสวยมาก โฮมสเตย์ เปรียบเทียบกับเรื่องฮาลาบาล่าแล้วบทมัน อะไร เฮ้ย เขาจะเล่าอะไรกันแน่ไวเวอร์เข้าไปในป่า เอาตัวรอดหรือดราม่าในครอบครัว คือมันไม่เอาสักอย่างนะโอ้ยตัวละครแต่ละตัวมันไม่มีมิติเลย เพื่อนตำรวจที่ไปปฏิบัติภารกิจเข้าป่าไปเพื่อจับผู้ร้ายฆาตกร สี่ห้าคนนั้นก็แทบจะไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงเนาะ พอมันเกิดเรื่องราวของเขาอะเราก็ไม่อินไง พี่ปูผม พี่ปูแบ็คเฮด โอ้ยแม่เจ้า my god เอาพี่เขามาเล่น คือพี่เขาเล่นดีนะ แต่มันก็ยังไม่มีที่มาที่ไปอะครับ เพลงตัดเข้ามาตอนที่แกกำลังโชว์ความพีคความบ้าคลั่งอยู่ในเรื่องนี้ มันเป็นเพลงป๊อปร็อกอะครับ ที่แบบไม่เข้ากับ mood หนังเลย ไม่เข้ากับบรรยากาศ ไม่เข้ากับอะไรทั้งสิ้น โอเค เข้าใจได้อาจจะอยากให้มันดูแปลกๆหรือมันแต่มันแปลกไปป่ะพี่ แปลกไป มันไม่เข้า แล้วฉากในป่า บางฉากก็ดูเป็นป่ามากนะ แต่บางฉากก็ดูเหมือนสวนสวนหลังบ้านนะครับ สวนที่แบบจัดเป็นป่าให้ ให้คนมาถ่ายเซลฟี่เล่น แล้วก็ออกไปเดินไปกินข้าวที่โต๊ะตรงนู้น ฉากในถ้ำอีก มันมันยาวนานมากฉากในถ้ำเนี่ย หนีอะไรหนี หนีกล้อง วิ่งหนีกล้อง คุณเต๋อเขาเล่นดีมาก เล่นกับกล้องได้ดีมาก แต่แบบบทมันไม่ไม่ไปไหนเลยเพลงมันก็พยายามบิ้ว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 อารมณ์ให้มันตื่นเต้นตลอดเวลาแต่ แต่เราไม่รู้สึกตื่นเต้นขนาดนั้นน่ะปีศาจที่มันคุยกับเราเสียงพากย์แบบเฮ้ยว่ายังไงพวกมึงเด็กกูแน่อย่างเงี้ยเหรอที่นี่ฉันเสร็จกูแน่เลยตอนนี้แกเสร็จฉันแน่โอ้โอเคแต่นักแสดงเขาเล่นดีทุกคนผมโอเคแหละ เอาเป็นว่าผมก็คงอยู่ในกลุ่มที่เห็นด้วยกับหลายๆคนที่มองว่าเรื่องนี้ยังไม่ดีพอ ใครดูเรื่องนี้แล้ว รู้สึกว่าชอบไม่ชอบยังไงมาเม้นบอกไม้แล้วกันเผื่อจะมีมุมไหนที่ไม้ตกหล่นนะเนาะไปแล้วฮาลาบาลาไปแล้วครับ